อ่าวันเกิดอัญญาอัญญาก็ไม่ไปเที่ยวไหนจ้ะพี่น้องเออ ไม่เที่ยวไหนแฟนก็เอ่อพามา ชมเฟอร์นิเจอร์นะฮะ เราเก็บเงินแต่งบ้านให้ลูกนะฮะ พี่อัญญาก็จะมาซื้อเฟอร์นิเจอร์แต่งห้องให้ลูกชาย นะฮะวันเกิดแม่แม่ก็เป็นผู้ให้อีกแล้ว <laughs> อ่ะวันที่เก้านี้ก็วันเกิดพี่อัญญาแล้วจ้าพี่น้องเออ เก้าสิงหาอ่ะคนตลกวันนี้มันอยู่นอกบ้านไม่ตลกแล้วพี่น้องนะอายคนอ่ะ อ่าแฟนเลือกแล้วนะฮะเอาชุดนี้ นะฮะชุดวางหนังสือ ชุดนี้นะจ๊ะพี่น้องแล้วก็ เตียงนี้นะจ๊ะมันมีตู้เสื้อผ้าเก็บได้ด้วยนะฮะ แล้วก็เดี๋ยวพี่อัญญาพาไปดู โต๊ะเอ่อ โต๊ะคอมนะฮะไว้เล่นเกมแล้วก็ทำกันบ้านนะฮะตอนนี้สามีก็กำลังวัดอยู่นะจ๊ะ อ่ะ เนี่ยชุดเนี่ย สวยไหมพี่น้องนะ มีตู้เสื้อผ้าด้วย นะฮะตรงหัวเตียงสำหรับลูกชายคนโตนะจ๊ะน้องดีลัน อ่าน้องจัดมินประเดิมไปก่อนเลย <laughs> ตีลังกาไปเลย ดูดูดูอันนี้บอสใหญ่บอสใหญ่ ชอบไหมลูก อืม นี่แหละเดี๋ยวก็ซื้อไปให้ลูกเดี๋ยวพี่ยาพาเดินไปชมนะฮะพี่น้องเออถ้ามันใส่หน่อยเออใส่หน่อยก็ขอโทษนะฮะเพราะว่าพี่ยาใช้มือนะฮะจับโทรศัพท์ นะพี่น้องก็ดู เครื่องแต่งบ้านนะฮะ เอามองพี่น้องเอามองเอาอันนั้นห้องน้ำผู้ใดมักนะฮะ นี่ก็เป็นห้องน้ำนะจ๊ะพี่น้องจ๋า ชุดสุขภัณฑ์ห้องน้ำนะจ๊ะ สวยๆ อืม พี่อัญญาพาเดินชม สายภาพเร็วหน่อยนะพี่น้องนะอัญญาเดินเร็ว เดี๋ยวพี่อัญญาจะพาไปดูที่เรา โต๊ะคอมนะฮะที่จองไว้นะฮะ เดี๋ยวถ้าติดตั้งแล้วพี่อัญญาก็จะให้ดูอีกทีนะจ๊ะพี่น้องจ๋า ค่อยๆชมไปจ้ะพี่น้องจ๋า อันนี้เป็นฝั่งทำห้องน้ำนะจ๊ะ อืม อันนี้ก็จะเป็นพวกตู้เก็บรองเท้านะจ๊ะพี่น้องเออ ตู้เก็บรองเท้าชั้นรองเท้า แทนที่เราจะเอาเงินไปเที่ยวเราก็แต่งบ้านให้สวยก่อน
Vediamo come si chiama questo. Ah, Double, sì.
เออ นี่พี่น้อง แต่ไม่ใช่ชุดนี้นะ
Quindi non è una roba bianca.
ชุดนี้พี่น้องเออ ชุดนี้โต๊ะคอมชุดนี้นะคะ ที่ ที่เพียงยายจะซื้อให้ลูกกับจ้าพี่น้องอ่าสวยไหม
O
นี่แหละจะเข้ากับชุดอะไร
no, no, l'altra è tipo cemento chiaro.
ที่นอน อ่ะ เท่านี้แล้วพี่น้องเด้อ ห้างนี้เขาก็จะขายทุกอย่างนะพี่น้องนะ เอ่อเครื่องนอนเครื่องครัวนะจ๊ะตกแต่งบ้านนะจ๊ะเอ่อของออฟฟิศอ่า เห็นละพี่น้องเพียนยาไม่ได้ไปใช้ก็ มาซื้อของให้ลูกนะฮะเออวันเกิดแม่แต่เราให้ลูกนะฮะพี่น้อง <laughs> ยอมไม่ไปเที่ยวจ้ะเออแต่งบ้านในช่วงนี้จ้ะพี่น้องจ้ะขอบคุณทุกทุกช่องแรงใจจ้ะชอบกดไลค์แล้วก็กดแชร์ด้วยนะจ๊ะบ๊ายบาย